กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 ทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่กับผมต๋อง วันนี้เราจะมารีวิวดัน Grave 1กับเซตที่ผมใส่กันนะครับ จะเป็นวอลวี6 Legend เนี่ยผมเป็นวอลวี6 Legend บวก9แล้วก็มีบวก10อ100 1ชิ้นนะครับ แคสผมก็จะมีผมช้างบวก10อ104แล้ว3ส่วนผู้คุมนี้แหละครับ แล้วก็จะเป็นมือไก่เท้าทอม แล้วก็จะเป็น3ส่วนหลังของ Red Fox ครับ สกิลก็จะมีสกิลลงดีบวก9ลงดีบวก8แล้วก็จะเป็น E บวก9ครับ ฉายาจะเป็น E แรง 30% แล้วก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนก ตอนนี้สัตว์เลี้ยงผมยังเวลไม่ถึง 20 เลยนะครับ ยังไม่ตันเลย แต่ข้างในนี้น่าจะรีตัดท็อปมาเรียบร้อยแล้วครับผม เราไปเริ่มลงเกมหนึ่งกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย Let's go ลงดีไปหนึ่งที ถ้าเราอยู่จุดนี้ก็คือดีเลยนะครับ เพราะว่าวิหกอยู่จุดนี้คือสุดยอดเลยครับ ตรงนี้เรารอ เนี่ยเรารอตัวข้างบนเมื่อกี้อ่ะมันเดินเฉียงลงมาข้างล่างนิดนึงแล้วเราก็ E ได้เลยครับผมถ้าเป็นตรงนี้ก็รอสักวิ รอสัก 0.1 วิก็ได้ให้มันเดินมานิดนึงครับ แล้วเราก็ E ไปเลยมันก็จะตายหมดเลยครับ แต่ถ้าเรา E ไปเลยเราก็ E ได้นะครับ มันจะมีช่วงที่มันเหลือตัวเดียวด้วย เป็นด่านนี้เราจะต้องเดินลงมาประมาณนี้ เราก็ E ไปเลยครับถ้าด่านนี้เราต้องเดินขึ้นมาข้างบนนี้ เราค่อย E ลงมาแบบนี้ครับ แล้วเหลือตัวหนึ่งเราก็ฆ่ามันเลยครับ ด่านนี้แนะนำให้มีมานาอยู่ที่ประมาณสักพัน สัก 12,000นะครับ แล้วก็หันหลังมา E ตัวข้างหลัง เราจะ E ไปเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้หรือเราไม่ E ก็ได้ แล้วเราก็ E ตรงนี้ไปเลยถ้าเป็นด่านนี้เราต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับ ให้ตัวนั้นเดินมาสัก 2 3 9 แล้วค่อย E ไม่งั้นถ้าเรา E ไปเลยตัวหลังจะไม่โดนครับผม อุ้ยใบบวกสวย แล้วถ้าเป็นด่านนี้แนะนำให้เดินขึ้นไปข้างบนครับ แล้วก็ E ลงมาตายหมดครับ ด่านนี้เราจะ E ไปเลยนะครับถ้าอยู่จุดนี้เราจะ E ไปเลย นี่จะตายหมดแล้วเราก็ค่อยมาเคลียร์ตัวนี้ ถ้าเป็นด่านบอสถ้าเราอยู่จุดนี้เราจะเดินลงมานิดนึงนะครับ นี่แล้วเราก็ E ถ้าเรา E ไปเลยมันจะไม่โดนนะครับ อุ้ยใบบวกใบบวกใบบวก ใบบวกตอนนี้ราคาก็สูงมากนะครับไม่ค่อยมีใครลงเลยเพราะตอนนี้ไม่เป็นช่วงกิจกรรม เรามาถึงโจ๊กแล้ว ถึงโจ๊กเราก็ E ไปเลยนะครับเราไม่ต้องรอนะ ตัวข้างล่างนี้ยังไงมันก็ไม่โดนอยู่แล้วครับ ถ้าเราอยู่จุด2เนี่ย E ตายหมดเลยถ้าอยู่จุด3ก็ E ตายหมดเลยถ้าอยู่จุดสุดท้ายนี่ก็ E ไปเลยเหมือนกันครับมันจะเหลือแค่ตัวบนบน วอลวิ6มันจะ E ได้ทุกจุดเลยครับ นี่ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ เซตวอลวิ6ไปลงเกฟ1เป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบกันไหมครับถ้าชอบกันผมขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ